คือถ้าไม่มีพวกงานคอสเพลย์คือหนูอะไม่รู้ว่า หนูจะเป็นนักกีฬาได้ไหม แล้วคือหนูอยากจะ break the word ให้ได้อะว่า คนพิการอย่างหนูอะก็สามารถทำได้ สวัสดีค่ะ ชื่อแพรรี่ค่ะ name cos Umi ค่ะ My name is Perry and my cosplay name is Umi ณ ขณะนี้คือเป็นนักกีฬาว่ายน้ำความพิการประเภท S14 ซึ่งเป็นทางด้านสติปัญญาค่ะ แล้วก็เป็นทางนักคอสเพลเยอร์ที่เป็นผู้พิการทางออทิสติกด้วยค่ะ คือแบบว่าตอนที่สื่อสารแบบเป็นกลุ่มใหญ่อะหนูจะมีปัญหาในการเข้าสังคมตั้งแต่เล็กแล้วอะค่ะ เพราะว่าหนูเพิ่งพูดก็ประมาณ 5-6 ขวบตามที่พ่อแม่บอกมาค่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารการเข้าสังคมอะไรประมาณนี้ ซึ่งการที่หนูเข้ามาในวงการคอสเพลย์มันช่วยทางด้านพวกการสื่อสาร การทำงานเป็นทีมเวิร์กกับเพื่อนตอนที่ไป private อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่หนูมาก็เพราะว่าเพื่อกระตุ้นแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเอง ฝึกฝนตัวเองทางด้านนี้ด้วยค่ะ คือพ่อแม่ให้หนูไปว่ายน้ำเพื่อให้ว่ายน้ำเป็น เพื่อให้แบบเอาตัวรอดเป็น แล้วพอหนูย้ายไปอยู่ที่โรงเรียน2ภาษา แล้วแบบที่โรงเรียนมีสระว่ายน้ำ แล้วพอหนูไปแบบไปร่วม swimming gala ของโรงเรียน แล้วคือครูเขาเห็นแววว่าว่ายดี อยากให้เป็นนักกีฬาโรงเรียน พอออกจากโรงเรียนแล้ว อายุประมาณ 14-15 หนูก็มาเรียนเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่นี่เลย แล้วก็เรื่องการคอสเพลย์เป็นแบบสิ่งที่แบบตัวเองอยากทำตั้งแต่เล็กแล้ว คือเห็นพวก YouTube ของต่างประเทศอย่างประเทศอเมริกาแบบเนี้ย แล้วหนูก็เห็นว่ามันมีแบบคนที่แต่งเป็นตัวการ์ตูน ซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไร พอหลังจากช่วงโควิด -19 เข้าปุ๊บ หนูก็แบบไม่มีอะไรทำว่ายน้ำก็ว่ายน้ำไม่ได้ ก็แบบดูไปเรื่อยๆดูการ์ตูนแล้วไปเจอคนที่แต่งคอสเพลย์ในประเทศไทยแล้วแบบ อุ๊ย มีด้วยเหรอ ก็เลยแบบลองแต่งคอสเพลย์จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ สิ่งที่รู้จักกันคอสเพลย์จริงๆ ก็คือการที่ไปงานวิ่งงานหนึ่งที่พัทยาค่ะ ซึ่งงานวิ่งที่ว่าก็คือ Batman Night Run Terminal 21 2020 เอ๊ะ 2019 เพราะว่ามีคนที่แบบแต่งทั้งโจ๊กเกอร์ทั้งแบทแมนทั้งฮาร์ลีย์ควีนแบบ โอ้โห จัดเต็มแบบสุดยอด ก็เลยแบบ อยากไปอีก พอโควิด-19 ปุ๊บ ก็รู้จักช่อง YouTube ช่องหนึ่งชื่อว่าช่องโอเซไกซึ่งตอนนี้ปิดตัวลงแล้ว ตอนนี้ก็กลายเป็นนิวหน้าหมีทางพิธีกรเขาจะพาไปงานคอสเพลย์อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพวก layer ต่างๆ ก็แนะนำตัวว่าโอเคชื่ออะไรแต่งตัวเป็นอะไรครั้งนี้ที่งานแต่ละงานอะไรประมาณนี้ค่ะ พอหนูรู้จัก กลุ่มนี้ปุ๊บหนูก็ลองไปสอบถามคนในที่อยู่ในวงการนี้ก่อนหน้านั้นแล้วว่า งานที่แบบเขาไปกันอะรู้กันทางไหน ซึ่งแบบอยากไปจริงๆ ส่วนไหนที่ยากที่สุด การกรีดอายไลเนอร์ค่ะ ยากที่สุดแล้วเพราะว่ามือสั่นแบบกึกกึกกึกลงน้ำหนักอะไรไม่ได้เลย moment ที่ดีที่สุดแล้วทำให้หนูจำได้ที่สุดก็คือ งานคอสเพลย์งานแรกที่หนูลง ก็คือมารุยะ 31 ซึ่งตรงกับวันเกิดหนู 19 ธันวาค่ะ ก็เลยเป็นแบบ feel แบบว่าไปงานคอสเพลย์ งานแรกเพื่อฉลอง ที่ตัวเองอายุครบรอบ 20 ปี ถ้าหากว่าไม่ใช่วันเกิดอ่ะ มันก็แบบมันก็เป็นงานคอสเพลย์ที่ค่อนข้างแน่นกระหึ่มอะค่ะ หนูก็รู้สึกดีใจที่แบบงานแรกที่ไปอ่ะ มันตรงกับวันครบรอบวันเกิดของหนู ก็เลยแบบเป็นสิ่งที่หนูจะจำได้ ก็ฝึกด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าอยากเบรกสิ่งที่ตัวเองเป็นออกไปให้ได้ ซึ่งคนที่เป็นออทิสติกอ่ะมันจะยาก แล้วคือหนูอยากจะ break the world ให้ได้อะว่าคนพิการอย่างหนูอะก็สามารถทำได้
คือหนูเป็นออทิสติกแล้วคือคนพิการก็สามารถคอสเพลย์ได้แล้วหนูก็สามารถทำได้เหมือนคนทั่วไปค่ะ
คือเราอะต้องทำงานหลักให้เสร็จก่อน เราถึงจะเอาตัวเวลาที่เหลือมาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้ค่ะ เป้าหมายสูงสุดในชีวิตหนูจะมี2อย่างซึ่งแยกกัน คือเรื่องว่ายน้ำกับเรื่องคอสเพลย์เรื่องว่ายน้ำก็คือหนูอยากจะไปถึงจุดที่ เขาอยากจะไปกันก็คือพาราลิมปิก ก็คือสักครั้งในชีวิตก็ยังดี แล้วก็ อย่างคอสเพย์ก็คือหลายๆคนอ่ะบอกว่าคอสเพย์มันดูไร้สาระใช่ป่ะ แต่ว่าความจริงอ่ะมันเป็น hobby งานอดิเรกที่คนเขาทำแล้วบางคนอ่ะ ถึงขั้นว่าเป็นอาชีพหลักของเขาเลย ซึ่งหนูอาจจะเป็นสตรีมเมอร์ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคอสเพลเยอร์สตรีมเมอร์ก็ได้ ก็คือควบคู่กันก็เป็นเป็ดเทพไปเลยค่ะ ก่อนที่หนูจะมาเข้าวงการคอสเพลย์อะค่ะ ตอนนั้นคือหนูยังอยู่ในช่วงมัธยมปลายค่ะ ช่วงทั้งชีวิตในโรงเรียนหนูแทบจะไม่มีเพื่อน ส่วนมากหนูจะโดนบูลลี่เรื่องความแตกต่างกับความพิการ ซึ่งช่วงตอนที่หนูเรียนอยู่อะหนู จะตามเทรนด์อะไรไม่แทบจะไม่ทันเลย จะพูดแต่เรื่องเดิมๆเหมือนกับคนที่เป็นออทิสติกปกติเลย แต่พอหลังจากเข้าวงการคอสเพลย์อ่ะมันทำให้หนูอ่ะมีเพื่อน มีการเรียนรู้การเข้าสังคมมากขึ้นทำให้หนูเรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยตัวเอง คือหนูอ่ะเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน เนื่องจากความกดดันในการว่ายน้ำเพื่อไปเป็นทีมชาติ มันยากมาก มันทำให้หัวหนูหมุนหนักมาก ถ้าหากว่าไม่มีการคอสเพลย์หนูก็อาจจะเป็น นักกีฬาผู้สันโดษที่ต้องการอยากจะเป็นแชมเปี้ยนของโลก ซ้อมอย่างเดียว เครียดเรื่องการซ้อมอย่างเดียว ไม่สนเรื่องอะไรทั้งนั้น คืออารมณ์ภายในใจอ่ะ คือมันตายหมดแล้ว คืออารมณ์แบบอยากจะสนุกอะไรประมาณนี้มันไปหมดแล้วอ่ะ ไม่เหลือ คอสเพลย์นี่แหละค่ะทำให้แบบจัดการวันเวลาได้ด้วยตัวเองได้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน คือถ้าไม่มีพวกงานคอสเพลย์ไม่รู้ว่าหนูจะเป็นนักกีฬาได้ไหม คอสเพลย์ช่วงเข้ามาช่วงตอนโควิด ซึ่งเรื่องอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรมันเข้ามาพอดี มันก็เลยทำให้ sparking ว่า อยากลองแต่งเป็นตัวนี้ตัวเนี้ย พอมาเข้าวงการอ่ะก็เหมือนแบบโอเค ได้ผ่อนคลายได้เป็นแบบตัวเอง ได้เป็นตัวละครได้ไปพบปะกับพวกที่ชอบสิ่งเดียวกันอะไรประมาณนี้ การที่เป็นนักคอสเพลย์อะค่ะ มันก็คือ feel แบบว่าเขาเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่เฉิดฉายโดยไม่มีกล้องแสดงเป็นตัวละครที่มีบทบาทสมมุติอะไรประมาณนี้ค่ะ ว่ายน้ำคือมันเป็นอาชีพหลักปัจจุบันของหนู ซึ่งในอนาคตประมาณ 25 หรือไม่ก็ 30 ปีหนูก็อาจจะวางมือแล้วอะไรประมาณนี้ ที่วางแผนไว้คือก็ต้องดูสภาพร่างกายด้วยว่าว่ายไหวไหม <laughs> แต่ว่าเรื่องคอสเพลย์อ่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับการเล่นกล้องอยู่แล้ว แล้วก็ชอบการแต่งหน้าแต่งตัวตามตัวละครอยู่แล้ว อย่างน้อยก็อยากจะเป็นนักพากย์เสียงด้วยซ้ำไป ก็อาจจะอยู่ในวงการคอสเพลย์ค่อนข้างยาวจนกว่าชีวิตจะไม่ไหว หนูมีลุ้นที่จะได้มีโอกาสไปแข่งว่ายน้ำเอเชียนพาราเกมที่หวังโจวซึ่งตอนนี้รอผลประกาศที่ให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือได้เป็นหนังสือว่าเป็นตัวสำรองแล้วค่ะสามารถติดตามผลงานได้ที่ TikTok @umicos_swim ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ Facebook ตอนนี้ใช้ Facebook หลักคือ Umi Pair Swim ทุกคนสามารถคอสเพลย์ได้นะคะ ซึ่งจะมีงาน Thailand Game Show Assemble 2023 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทุกคนสามารถแต่งคอสเพลย์ และมาร่วมงานได้ หรือถ้าหากว่าใครสนใจที่อยากจะมาประกวดคอสเพลย์ก็สามารถมาร่วมประกวดได้ที่งาน Thailand Game Show Assemble ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไว้เจอกันนะคะทุกคน ชาเกทุนามาโย เย้
Thailand Game Show 2023 Assemble มหกรรมเกมยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปีนี้เราเหมา 4 ฮอลล์ใหญ่ของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อต้อนรับ Wonder Festival มหกรรมการแสดงของเล่นและ pop culture ระดับโลก ส่งตรงจากญี่ปุ่นให้คนไทยได้สัมผัส ปักหมุดวันกันไว้ให้ดี 20 21 22 ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์